สวัสดีครับเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงอาชีพ archbishop กันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเขาใช้คาถาไหนในการ support เพื่อนๆ ในแต่ละสถานการณ์บ้างนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ยังไงเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ และเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับ อย่างที่เพื่อนๆทราบกันนะครับว่าตอนนี้เซิร์ฟ Global ของเรานะครับ ก็เดินทางมาถึงอุปกรณ์ TOC Season สาม หรือว่า Aurora Weapon นั่นเองนะครับ ซึ่งอาชีพพระอย่างเรานะครับ ก็มีบิวใหม่เข้ามาในซีซั่นสาม ด้วยนะครับทำให้ตอนนี้นะครับเรามีบิวคาถา support ทั้งหมดเนี่ยห้า บิวด้วยกันนะครับ ได้แก่ หนึ่ง Red Cross นะครับ สอง My Opening สาม Mercy นะครับ สี่ Recovery แล้วก็ ห้า Daya นะครับ ทั้งหมด ห้า บิวด้วยกันนะครับใน ห้า บิวนี้ผมจะขอตัดออก สอง อันครับ ที่ผมมองว่าแทบจะไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ หนึ่ง ก็คือ Red Cross ครับ Red Cross นี่เราจะใช้กันช่วงต้นเกมเนาะสมัยที่เรายังใช้ Sanctuary ในการทำแต้มคะแนนฮิลล่าบอสนะครับ กับอีกอันนึงที่ตัดทิ้งเลยนะครับ ก็คือ Recovery นะครับ เพราะตอนนี้เราเป็นคลาสสามแล้วเรามี Highness Heal ที่สามารถ heal เป็นกลุ่มได้แล้วนะคาถา Recovery ก็เลยเป็นอีกหนึ่งคาถาที่ไม่ได้ใช้แล้วแน่นอนนะครับอ่าแต่ว่ามันจะเหลืออีก สาม อันครับ ก็คือ My Opening Mercy แล้วก็ Daya ครับ ที่ผมมองว่าน่าสนใจมาก แต่ว่าอาจจะใช้กับผู้เล่นคนละแบบนะครับ หรือว่าสถานการณ์คนละสถานการณ์นะครับ มาเริ่มจากคาถา Daya ก่อนนะครับคาถา Daya เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคาถาที่ทำให้ heal เนี่ยแรงที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น heal เดี่ยวของคลาสแรก หรือว่า Highness Heal ของคลาสสามนะครับคาถา Daya เนี่ยจะ heal แรงที่สุดนะครับ number one ในการ heal นะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่ยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยัง heal เบานะครับอ่าตัวเองยัง heal เบานะครับ เราก็จะใช้นี่ฮะ เราก็จะใช้คาถา Daya ในการ heal นะครับ อันนี้เนี่ยผมถอด rune นะครับ ถอดเฟืองออกหมดนะครับ เพื่อให้เห็นตัวเลขชัดเจนนะครับ ว่าค่า heal เนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่นะอ่าเนี่ยเปลี่ยนเฟืองมีแค่เฟือง Holy Light Boost อันเดียวที่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็จะ heal อยู่ประมาณนี้นะ อันนี้ผมถอดสัตว์เลี้ยงออกด้วยนะครับอ่าจะ heal ประมาณนี้นะครับ ห้าแสน หกแสน หรืออาจจะมีดีดขึ้นไป เจ็ดแสน ตอนที่ติด Holy Infusion นั่นเองนะครับ ก็จะ heal ประมาณนี้คาถา Daya นะอ่าแต่ว่าการลิงก์นะครับ การลิงก์เนี่ยอาจจะ อาจจะไม่แรงมากนะครับอ่าอันนี้ลิงก์นะครับขึ้นอยู่กับตัวละครที่ลิงก์ด้วยนะครับว่าความแรงเนี่ยมันจะประมาณไหนนะนี่ของผมก็จะลิงก์ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น ที่เมื่อกี้เด้ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น เนี่ยจะเป็นตัว Holy Infusion นะครับประมาณนั้นนะอ่าแล้วก็ตัวของอ่าการ ฮิลปกติใช่ไหมอ่ามันจะแรงมากๆนะครับแต่ว่า เอ็ม เอ ที เค นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะครับเรียกง่ายๆว่าใครที่ ยังเล่นแล้วนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยฮิลเพื่อนทีเดียวไม่เต็มหลอดในคอนเทนต์ พี วี อี นะแบบ ที โอ ซี เอยล่าบอสเอยแล้วแบบฮิลเพื่อนทีเดียวไม่เต็มหลอดนะครับแนะนำว่าเล่นไดย่าโอเคนะครับอ่าเล่นไดย่าได้หรือว่าใครที่เล่นเข้าไปใน พี วี พี และรู้สึกว่าโดนหารนะครับค่าฮิลจนแบบฮิลตัวเองไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับก็แนะนำให้ใช้ไดย่าไปก่อนนะครับจะโอเคที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยฮิลฉันก็เยอะแล้วฉันใส่การ์ดนู่นนี่แฟชั่นครบหมดนะครับมาดูที่คาถาเมอร์ซี่ต่อนะครับคาถาเมอร์ซี่เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งคาถาที่เป็นคาถาคลาสสามแล้วดีมากๆนะครับเพราะว่าคาถาเมอร์ซี่หนึ่งได้เลือดแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกหกนะครับคุณได้อ่าลิงก์แรงขึ้นนะครับลิงก์ของคุณเนี่ยจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเวลาฮิลด้วยการลิงก์เนี่ยครับอ่ามันจะแรงกว่าตัวไดย่าแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็จะทำให้เพื่อนเนี่ยทำ damage ได้ดีขึ้นด้วยนะเมื่อเทียบกับไดย่าแล้วไดย่าคือฮิลแรงอย่างเดียวแรงไปเลยนะครับแต่เพื่อนไม่ได้ตีแรงขึ้นนะครับตีแรงขึ้นแค่จาก skill link ที่ ทุกคาถาสามารถทำได้นะครับแล้วก็ตัวเมอร์ซี่นะครับจะได้ความถึกที่ค่อนข้างมากเวลาที่เราลิงก์กับเพื่อนนะสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆนะครับในเรื่องความถึกถ้าเราเจอกับคนที่ tier เดียวกันนะครับอ่าแล้วบวกสิบห้านะครับเวลาใช้ Highness Shield ก็จะบวก เอ็ม เอ ที เค ไปอีกนะครับห้า stack ก็ได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มากกว่า ตัว ทุกๆสอง refine ได้ หนึ่งจุดหก ตอนบวกสิบแปดนะเพราะว่าบวกสิบแปดเนี่ยจะได้ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกสิบแปดก็จะได้ Healing Effect สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวนี้นะครับข้อเสียคือข้อเสียคืออะไรครับ ข้อเสียคือฮิลเดี่ยวครับ ฮิลเดี่ยวจะเบากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะอ่าข้างนอกว่าเบาแล้วเข้าไปใน พี วี พี ก็จะยิ่งเบานะครับใครที่ไม่ได้ทำค่าฮิลไว้ล้นๆจริงๆนะครับไม่ได้ใส่พวกไลวงไลเวิร์ดหรือว่าไม่ได้ฝากสมุดการ์ดฮิลแฟชั่นฮิลไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าตัวนี้อาจจะแอบลำบากนิดนึงนะครับอ่าแอบลำบากนิดนึงเวลาเข้าไปเล่น พี วี พี นะครับแต่ข้อดีก็คือถ้าเรามีเพื่อนหรือว่าคู่หูที่เราเล่นลิงก์กันตลอดใน พี วี พี ได้เราเล่นลิงก์ใน พี วี พี ถนัดเนี่ยตัวนี้จะดีมากเพราะว่าเราเดินไปกับเพื่อนเนี่ยเราจะถึกมากๆนะครับแต่ฮิลเนี่ยการฮิลเดี่ยวมันจะเบานะครับอันนี้ก็ต้องลองเลือกดูส่วนตัวผมเนี่ยเลือกใช้คาถาเมอร์ซี่ตอนล่าบอสนะครับอ่าตอนล่าบอสเนี่ยเราฮิลทันใช่ไหมเออเพราะว่าข้างนอกมันก็ฮิลได้เต็มจำนวนอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถ boost damage ให้เพื่อนได้นะครับหรือว่า เวลาลงพวก Jubilos นะครับ ที โอ ซี หรือว่าดันใหม่ๆที่จะมาในอนาคตเนี่ยผมก็จะใช้คาถา Mercy เป็นหลักนะครับอาจจะใช้คาถา Mercy เป็นหลัก เพื่อให้เรา boost damage ให้เพื่อนได้ด้วย เราถึกด้วยเวลาลง ที โอ ซี ดันยากๆ เราจะได้ยืนได้ระดับหนึ่งนะครับอ่าก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลัก ตัวนี้นะครับ เอ็ม เอ ที เค เป็นยังไงครับ เอ็ม เอ ที เค นะครับของตัวนี้นะ ก็ไม่ได้ต่างกับไดย่ามากนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับอ่าแต่ว่าการลิงก์เนี่ยจะแรงกว่านะครับอ่าเดี๋ยวลองลิงก์คนเดิมปั๊บนะนี่ฮะอ่าการลิงก์เห็นไหมครับ มันจะได้ประมาณนี้นะนี่ฮะแสนหกสองแสนหนึ่งสองแสนสองนะครับประมาณนี้เลยนะครับ การลิงก์ก็จะเห็นได้ชัดว่าแรงกว่าตัวของ คาถาไดย่าประมาณหนึ่งเลยนะครับอ่ะและสุดท้ายครับเป็นคาถาใหม่ที่เพิ่งมานะครับใน ที โอ ซี Season สามก็คือคาถา My Opening นะครับตัวนี้จะมีการบวก Healing Effect อยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็เวลาบวกหกนะครับพอเรา heal ปั๊บเนี่ยเราจะได้ P damage สามเปอร์เซ็นต์ M damage สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงนี้ครับ Heal Bonus ตรงนี้เนี่ยเขาหมายถึง Healing Receive นะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถ stack ได้ สาม ขั้นนะครับค่าตรงนี้นะครับเราสามารถให้เพื่อนได้ด้วยนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าเพื่อนของเราที่ได้รับการ heal จากเรานะครับก็จะได้เรื่องของ P damage รวมๆแล้ว เก้าเปอร์เซ็นต์ M damage เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Healing Receive อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ boost damage ให้เพื่อนได้นะครับเมื่อเทียบกับ Mercy แล้วนะครับ Mercy เนี่ย boost damage ให้เพื่อนได้เหมือนกันนะครับประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ เก้า กับ สิบ เนี่ยไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เออเก้ากับ สิบ จะไม่ค่อยต่างกันมากนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับจะได้ P damage reduction ไปเลยตอนบวก สิบ เนี่ย ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าก็คือกันกายภาพได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องลิงก์ก่อนนะครับถึงจะได้ reduction สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็สูงสุดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับระยะอ่าความใกล้ความไกลนะครับอ่าแล้วก็อันนี้ครับบวก สิบห้า ได้ เอ็ม เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าอันนี้ heal เป็นยังไงนะครับ นี่ฮะ heal ครับ ปึ๊บ อ่าก็ยังคงเบากว่าคาถาไดย่าอยู่ดีนะครับยังคงเบากว่าคาถาไดย่าอยู่ดีนะครับตัว My Opening นะครับแต่ว่า เอ็ม เอ ที เค ครับ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยจะสูงกว่านะครับจะสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับอ่าจาก หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าๆกลายเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับการที่ เอ็ม เอ ที เค สูงเนี่ยมีข้อดียังไงนะครับกับตัวของอ่าตัวของเรานะครับก็คือ หนึ่ง เลยนะเราจะสามารถ combo กับ rune level สี่ได้นะครับ rune level สี่นะครับมันจะได้การสร้างเกราะจาก เอ็ม เอ ที เค นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเรา เอ็ม เอ ที เค เยอะนะครับ เราก็จะสร้างเกราะได้มากขึ้นนั่นเองนะอ่าเดี๋ยวถอดก่อนเผื่อฮิวให้ดูอีกนะครับ แล้วก็ combo กับอะไรครับ combo กับ Nebula นะครับ Nebula Level หนึ่งร้อย นะครับ ยิ่ง เอ็ม เอ ที เค คุณเยอะนะครับ คุณก็จะยิ่งสร้างเกราะได้มากนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น My Opening เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวตัวเลือกที่ค่อนข้างดีสำหรับผมนะอ่ะการลิงก์เราเป็นยังไงฮะ การลิงก์ก็โอเคเหมือนกันนะครับ คือไม่ได้แย่มากนะครับ ไม่ได้แย่มาก คือแรงกว่าแรงกว่าดาย่านะครับ การลิงก์จะแรงกว่าดาย่าด้วยนะครับ นี่เป็นไง เออ ใช้ได้นะ คือ My Opening อ่ะโอเคมากนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า My Opening อ่ะผมมองว่าเล่นใน พี วี พี ค่อนข้างดีสำหรับคนที่ เอ่อ รู้สึกว่าตัวเอง ฮิวแบบโอเคแล้วอ่ะ ไม่ได้แบบใช้ใช้ดาย่ากับเมอไอ My Opening ก็ไม่ได้ต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าหันมาใช้ตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้ความถึกขึ้นด้วย แล้วเราจะฮิวเพื่อนได้แรงขึ้นจากตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เพื่อนๆจะได้ Healing Receive เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ เอ็ม เอ ที เค เยอะนะ แล้วได้ Reduction โดยที่ไม่ต้องลิงก์ บางทีเราเล่นในคอนเทนต์บางอย่างเนี่ย อย่างเช่น Guild League ที่มันต้องวิ่งตลอด Guild War วิ่งตลอด เราไม่ได้ลิงก์ตลอดเนี่ย อ่า ตัวนี้ก็จะช่วยซับ damage ได้จากการที่เราไม่ต้องลิงก์ก็ได้ P Damage Reduction แล้วนั่นเองนะครับ ผลสรุปแล้วคือยังไงครับ ถ้าเน้นแค่ความแรงของการฮิวนะครับ ดาย่าจะแรงที่สุดครับ รองลงมาเนี่ยก็จะเป็น My Opening และสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Mercy นั่นเองนะครับ แต่ว่าดาย่าอย่างที่บอกครับว่ามันมีลูกเล่นแค่ความฮิวแรงเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคาถาดาย่านะครับจะเหมาะกับคนที่ค่าฮิวยังไม่เยอะมากนะครับฮิวแล้วรู้สึกว่าเพื่อนยังตายอยู่นะครับฮิวเพื่อนไม่ทันนะครับฮิวตัวเองใน Guild League แล้วเลือดไม่ถึงแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออหรือว่าในคอนเทนต์ พี วี พี ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถใช้ดาย่าได้นะครับอ่าส่วนใครที่เน้นการลิงก์เป็นหลัก ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยเล่นลิงก์ตลอดได้นะครับอ่าเวลาไปเล่น Guild League วิ่งตลอดเราสามารถลิงก์เพื่อนหรือว่าลิงก์คู่หูของเราเนี่ยได้ตลอดเวลาไม่ได้แบบว่าหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้ Mercy ได้นะครับเพราะว่าจะช่วยเสริมความถึกให้เราได้ค่อนข้างเยอะเราวิ่งชิดกับเพื่อนไปเลยนะครับแต่ว่าอาจจะเหมาะกับเพื่อนที่เป็นแบบ Warlock หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเล่นคู่กับพวก Knight หรือพ่อค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับตัวเราเนี่ยมันจะต้องเข้าไปในจุดที่เอ่อเขาเรียกว่าจุดที่มันแบบว่าโดน damage เยอะๆอ่าปกติช่วงเนี้ยครับพระมันจะต้องเล่นอยู่เป็นโซนหลังมากๆนะครับเพราะฉะนั้นการลิงก์จริงๆอ่ะอาจจะต้องเล่นกับ Warlock จะถนัดที่สุดนะครับสำหรับ Mercy เนาะซึ่งเป็นคาถาที่ฮิวเดี่ยวเนี่ยเบานะถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ฮิวแรงนะครับไม่ค่อยแนะนำให้เอาไปเล่นใน Guild League เท่าไหร่นะครับอ่าเพราะว่ามันจะยิ่งเบาแล้วมันการฮิวมันจะแบบไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่นะครับอ่าแต่ว่าใช้ข้างนอกโอเคนะครับแล้วก็คาถา My Opening นะครับดีมากๆตรงที่ว่าได้ เอ็ม เอ ที เค เยอะได้ความถึกมาเลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องลิงก์นะครับอาจจะไม่ได้เยอะเท่าแต่ก็แต่ก็ได้มาเลยเนาะอ่าแล้วก็ได้ อ่า combo กับพวก rune นะครับกับพวกอ่า Nebula level ร้อยอะไรแบบนี้ครับก็จะทำให้เราเนี่ยสร้างเกราะได้มากขึ้นนะครับก็จะเป็นการเสริมความถึกจากเกราะตรงนั้นมากกว่านั่นเองนะครับแล้วเวลาลิงก์เพื่อนด้วยนะครับอ่ามันจะได้เรื่องของ damage เพิ่มเติมไปนะครับคือตัวของอ่า My Opening เนี่ยมัน heal แล้วได้ P damage อยู่แล้วใช่ไหม เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Healing Receive อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแต่ว่าตัว Mercy ได้ damage สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า My Opening เนี่ยมันทดแทนด้วย เอ็ม เอ ที เค ที่เยอะกว่าทำให้เราลิงก์เพื่อนแล้วเพื่อนคนนั้นก็จะได้ damage เยอะนั่นเองนะครับอ่ะก็สรุปประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆนะครับสามคทานี้นะครับเพื่อนๆลองเอาไปเลือกใช้กันดูตามสถานการณ์นะครับหรือใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับเกี่ยวกับคทาของอาชีพ archbishop หลังจาก ที โอ ซี ซีซั่นสามมาเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาได้นะฮะเผื่อบางคนอาจจะเห็นต่างจากผมนะครับหรืออยากแนะนำอะไรผมว่าเฮ้ยลองแบบนี้อาจจะดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ลองคอมเมนต์มาแชร์ข้อมูลกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาวพระกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมคงขอตัวก่อนครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ